น้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับ หลังจากฝนตกติดต่อ กันมาหลายๆมื้อนะ ยังหากินยากเฮ็ดพอบ่นะพี่น้อง <laughs> น้องแขกส่งมาให้ชิมนะครับ ปลาช่วงนี้ไข่เบิดเนาะ
อร่อย
<laughs>
ขอคือกัน
ป๊าด โอ้โห ป๊าดโธ่ ตากฝนนำกันบ่เอาก็บ่ได้โอ้ฝนเซาพอดีพ่อป๊าดดึงบ่ขึ้นเลย นะครับป๊าดโธ่ หามีแต่ใส่สวยๆ
ถือว่าป้า ปลาโอ้นั่นดิ โอ้2 เซน 5ตัวใหญ่ตั้งแต่ยังป่ามีเหรอมันเทิงมันรู้สึก
โอ้ยสุดบดมือบดเว้นเขาก็สิเห็นป่าน ที่ยัง
นั่นนั่นนั่น
สวัสดีครับตัวบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาใส่เบ็ด เหยื่อหวก อันนี้ก็มาน้ำพ่อนะครับ ขอ ใส่เบ็ดเหยื่อหวกจากมือน้องใหม่เนาะ
ครับ ใส่ไปที่หัวกล้องไว้อีกก่อน
น้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับ หลังจากฝนตกติดต่อ กันมาหลายๆมื้อนะ ผู้จัดการจุดีก็มานำครับ พวกนี้มักนั่งเรือ
เบ็ดขอขาเพิ่นอยู่นี่ผู้จัดการก็ได้
อันนี้ครับเปลี่ยนเบ็ดชุดใหม่มาแล้วครับ ก่อนหน้านี้เราใส่เบ็ด ชุดเก่าตั้งแต่ปีกายพู้นเนาะ มัน เริ่มเบิดคมแล้วครับ ปลาหลุดไปหลายเติบเนาะ รอบก่อนหน้านี้ อันนี้เปลี่ยนเบ็ดชุดใหม่มาลองเบิ่งครับ จะเป็นจั่งใดเนาะ
จะเป็นยังไงติ มันจะเป็นคือเก่าหรือจะเป็นคือใหม่
ทางนี้เราบ่เคยมาใส่เนาะครับ ปีนี้ใส่บ่ฮอดจักเทื่อ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ไกลบ้านลงมาไกลพอสมควร
ลองเบิ่ง
เกี่ยวกกหางนะครับ กกหางหวก น้องแพมเป็นหยังแพม
ปิ้งเห็ดเฟียงจ้า
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังเรานี่
ยายสิตำเห็ดเฟียง
ตำเห็ดเฟียง
จ้า
ตำแจ่ว
ตำแจ่วเห็ดเฟียง
เนาะ เห็ดเฟียงมาแต่ไสแม่คืองามแท้
หึ
เห็ดเฟียงมาแต่ไส
เพิ่นเอามาขายให้
เห็ดเฟียงนำบ้านเราก็หากินง่ายอยู่ ยามหากินยากก็เห็ดเผาะพู้นนะแพม
<laughs> อยากกินอยู่ <laughs> หากินยาก
กินอยู่ เรา ไปขับรถเป็นร้อยกิโลก็บ่มีหม้องเก็บเรา แถวบ้านเรานี่ หายากคัก ช่วงแลงแลงครับเขาเจ้ามาเฮ็ดยอเฮ็ดสะดุ้งเต็มเลย
โอ้แซ่บหอยอยู่
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เด็กๆพากันกินบักม่วง
เปรี้ยวบ่เปรี้ยว
<laughs> แซ่บบ่เยี่ยม
แซ่บบักม่วงเยอะๆจ้า
นั่นน่ะ
ส้ม
ม่วงยั่วๆจ้าว่าซั่น
บ่ผสม
ว่างไหนก็เฮา
อะตอมก็มา มื้อนี้แม่จะย่างปลา ปลาถึกสะดุ้งอะนะ
ปลาถือสะดุ้ง
พ่อมี
ปลาถึกสะดุ้งเรามาย่างกินแลง
มันสมมันเข้ม
มื้อนี้
ใช่
ไฟอั่นที่เรามาใส่มื้อนี้ครับ
นี่มันเหมือนถ้าเล็บได้ละเนี่ย
เป็นไฟ พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ แพมเปิดลงไฟด้วย ฮึบนะ อันนี้คือเราใส่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ นี่เนาะ ก็สามารถเอาไปห้อยตรงใดก็ได้เนาะอันนี้คล้ายๆพลาสติกครับบ่ได้เป็นกระจกนะจะเป็นพลาสติกเนาะ
หนักเบาบ่แต่เบิ่งดู
น้ำหนักเบาอยู่
มาตรฐานเฮา ชาร์จจั่งใดเวลาชาร์จพลังแสงอาทิตย์นี่
ชาร์จมันจะมีอัน ที่ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์อยู่นี่เนาะข้างหลังนี่เนาะเราไปห้อยไสก็ได้ห้อยแล้วก็ เอาไว้เลย แต่ว่าเราก็ต้องไปกดปุ่มเปิดปิดตลอด อันนี้ที่ชาร์จนี่เราสามารถเอาไปชาร์จกับไฟบ้านก็ได้นะ
อืม
สามารถชาร์จบ้านก็ได้หรือเอาไปห้อยไว้ให้มันชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เลยก็ได้ครับนี่ ตรงเทิงนี่ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จตลอดเนาะครับ
สิมีตัวชาร์จ พูดถึงว่ามีตัวชาร์จอยู่
ไฟนี่ก็ ปรับได้5ระดับนะครับมีไฟกระพริบไฟหยังพร้อมเนาะ แจ้ง เอาค่ายหรือไปไว้นำนี่นะครับทุ่งไร่ทุ่งนาหรือไปไว้นำสวนเนาะ
วาง นำบ้านนำเรือนนำไร่นำนาก็ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปตั้ง
รั้วนำสวนเรา
เอาน้องว่าไปผุด
อันนี้เป็นของ ยี่ห้อ B1 นะครับ Bewon Lighting สั่งซื้อจากเพจ Bewon Lighting เนาะถ้าเกิดท่านใด
อีหยังล่ะยาย
เมี่ยงล่ะ
บักโม่ <laughs> บักโม่ลงน้ำบ่
ไหลกิ่งตกลงน้ำจ้อยโอ้เอาไปแช่น้ำไว้เนาะแช่เย็น ก็ดีแท้
เข้าปลาแคมเลย
เพิ่นบอกว่ามีโปรโมชั่นนะท่านใด
ยังไม่ได้มุดเข้าไปเลยแก
ต้องการนะครับบอกว่ามาจากช่องบ้านนอกฮะสั่งไปเพิ่นจะมี ราคาพิเศษให้นะครับเข้าไปสอบถามเบิ่งเนาะผู้ใดต้องการซื้อครับ
สะดวกพกพาง่ายเทิงเบา
น้องแจงกำลังมีสินค้านะครับทำ ขนมขายเองครับ แต่ท่านใดที่ติดตามน้องแจงเนาะอาจจะ
อุ้ย
เห็นแล้วเนาะในเพจปังแจงครับมื้อนี้
อีหยัง
น้องแจงส่งมาให้ชิมนะครับ เดี๋ยว
มันเหมือนว่าขนมเป็นเหรอ
เอาขนม มาชิมลองเบิ่ง ก็เห็นอยู่เห็นเฮ็ดอยู่แต่ว่าหังบ่ทันได้เคยกินนะครับ
หวานมากแซ่บ เหมือนขนมเยอะๆจ้า
มันน่าจะ
เยอะๆจ้า
น้องไง
ก็สำหรับท่านที่สนใจครับ ติดต่อได้ครับในเพจปังแจงเนาะหรือตามที่อยู่ที่แนบไว้ให้เนาะ
ต้องแปลกนะ
อยากกินลูกเกดดำน้ำมัน
มันแฝก อันนี้เนี่ย
จะแซ่บ
แนวมันหนี
คนเยอะ
มันผูกมันเป็น
แซ่บด้วยเหรอ
ผมไปเครื่องผุนเลยบัด
บ่ใส่น้ำตาลแต่ว่ามีรสหวาน หวาน
เกิดไปรถหวาน
หวานมันคาราเมลเนาะ หวานมันกรอบ แซ่บอยู่ครับ
เงี้ยเงี้ยแล้วมันแบบนี้
อันนี้จักหน่อย
นะครับกินข้าวแลงนำกันเนาะมื้อนี้ เฮากินข้าวก่อนเฮาค่อยลงไปหายามเบ็ดนะครับ พอดีได้ปลามาเอามาย่างเนาะ
มาเลยจ้ากินข้าวแลงนำ
จากตรง
กินเขากับแตงโมดีกว่า
กัน
มาครับมา
กินข้าวกับแตงโมดีกว่าจ้ะ
เดี๋ยวประกัง
เอากิน ทั้งกินข้าวกับขนมทั้งกินข้าวกับแตงโม
แซ่บ
แซ่บ
เออแซ่บไปกินลูก
กินข้าวแล้วครับลงไปยามเบ็ดเฮา
แม่คิดว่าป้อนแล้วก็บ่มีกลางเลย
จ้า
อร่อย
<laughs>
ยุ่งกัดเพิ่นล่ะ
ผู้ปลาช่วงนี้ไข่เบิดเนาะ ไอ้ซุปเห็ดบ่แม่
ป่นเห็ดเฟียง
ป่นเห็ด
ยุ่ง
แมงหลายเว้ย แมงถือไฟยามกลางคืนนำไร่นำนา
โอ้ยแห่งไก่ไฟแห่งอวบกินเลย
หายามเบ็ดเนาะ
ไม่
ให้เฮาปรับบ่ให้แจ้งคักแมงมันหลายนะครับ
เสียงคือจังอัน
อันนี้
ไปรับ
ปรับสว่างสุดมันก็ ประมาณนี้เนาะ
เกือบ
เราไม่หลาแล้วบ่
หาเกิดบ่เห็นติ
นี่ได้เป็นบ่
เมื่อแม่ของพี่แย่
ต้องเกือบบัดนี้
ไม่เอาออกไป ดิพี่โจ จะเป็นหรอน่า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 
แก้ความดันเนี่ยความดัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กด
กดว่าตัวนี้อย่าบอกนะนั่ง
โอ้ตัวนี้งามเนาะ
ที่สองตัวอยู่ตัวนึงนี่วะ อย่าบอก ของ ที่ดีไหม กินเด็กไปเลย
ถึงมันจะง้างเองตัว
นี่ มัน
แต้มแรกครับตัวสวยเลยล่ะ กดเหลือง
โอ้ยมันจะเปลี่ยนซื่อ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ๆ
เด้อ
บอกขอคือยัง
โอ้
เนี่ยตาหน่อย
โอ้ โอ้ สวยเลย ซ้ำตัวแรก
สวยๆ ไหนยังบอกลูกยังบอก ลงมาลงมาติ้งไป หล่อนบ่
ระดับขั้นเบ็ด
นี่ มันหล่อนด้วย
เฮ้ยล่ะ
เอ้ยมาเลย
อ๋อมาอีกแล้วครับ
สวยอยู่
หักซะเนาะ เรือก็จอดยากครับเรือนี่
เรื่องมันเบา
แต้มที่3
กำลังหลุด มือโซ่หลุดเถอะ
L L
เสียบตัว
โอ้สวยอยู่เด้อล่ะ
เสีย
โอ้ปลาเสี่ยมตัวใหญ่เลย
เป็น
อ๋อตัวใหญ่เลยตัวน่ะ
นี่แหละ
โอ้ยปลากดครับ
เสียมปลาเสียม
เนี่ยโอ้สวยๆตัวนี้จุดีเอ้ย
โอ้หลุดพอดี
หลุดทั้งเรือเลย ครับ มา กินเลย ตัวซ้ำปรากฏแล้วรถ ปลาเนื้ออ่อนปลาราคาดี
เอาละเอาละ
เฮ้ยสองหลังเรียงเลย แถวนี้กินดีไป เฮาใส่ห่างๆครับแถวนี้ <laughs> คิดว่ามันจะบ่กินดีก็เลยใส่ห่างๆติดสองตัวเลยปลาเสี่ยมอีกแล้วโอ้ปรากฏ
กดตัวสวยด้วย
สวยอีกแล้วครับ
โอ้กุ้งกุ้ง เรียบร้อย
เข้าป้ามัน เอาก็ขึ้นเรือ
เสียว
<laughs> จะหลุดคือปลาเสี่ยมตรงเลยนี่เด้
เสียวตัว
สวยครับ
สุดถึงจะเบ็ดคนนี้
กินหวกเนาะปลาเข็มเนาะ จีดิ หลังพี่ครับบัดนี้ ไปยังพอ
อะไร
แต่
กดปรากฏ
เบิ่งแหน่
ว่า
เดี๋ยวบ่เห็นคัน โอ้สวยอีกแล้วครับ บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
รุ่นเดียวกันเนาะมือเนาะ เงานี่ ถึงได้ปลดให้ ก็จะปลด ได้
กด ไหนนะครับ หนึ่งแต้ม
ได้
<laughs> แมง โอ้ โอ้ ตัวสวยดีนี่ตัวนี้ ขั้นจมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตำไหม ปะโถปะโถ กดไงกดไง
เดี๋ยวนะ
เข้าไปยากครับเรื่องค่าขอน เอากดตัวสวยเลยแหละตัวนี้
ได้
โธ่ ใหญ่ป๊อด โอ้โห โอ้เสียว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 จุดีเอ้ย
เกือบสะดุดเลย
สวยเลยครับ
น้อยเดียว
โอ้โห อย่างใหญ่ อุ้ย สองขั้นครับ อุ้ยสองขั้นซ้อนเด้ ติดสองหลังเลี่ยงครับตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวนี้ก็สวยอยู่ ถือว่า
เออ
บ่น้อยเด้ส่ำนี้เนาะพูดอะ
มันก็ลงมา
โอ้โหโหโหโอ้มันบ่น้อยตัวนะ มันจะโตบ่ใหญ่
อืม
เอ้าแม่ง อื้อหือ เอาไปใส่บ่ได้เด้ก็ได้ใส่หลังเดียว โอ้ติดเสย <laughs> แถวนี้ใส่หลังเดียวติดเสย ใหญ่พร้อม โอ้
มันเปียกเป็น
จั่งใดพ่อ บ่เห็นโอ้ สวยอยู่ตัวน่ะ
ครับครับ แม่นคือบ่หลายปานใด
ข้างใต้บ่ค่อยมีแมงอันนั้นเนาะ
มันคงแรงพอพันธุ์มันเนาะ โอ้งามเลยเว้ย
ใช่
สวยเลย
ตัวสวยเลยว่ะ ดิ้นค่อยๆอู้บ่ค่อยเลย ป๊าดโธ่ มันส่ำตัวใหญ่ตัวนั้นเลยตัวน่ะ โอ้น้อยกว่านิดนึง เฮ้ยมิ่นปากเลยตัวน่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ผลเลย
ยอด เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่ง ตอนนี้เรายามเบ็ดบ่ทันแล้วฝนจะมาก่อน ฝนตก <laughs> ก็พอได้ลิ้นนี่แหละครับ บ่เป็นหยัง ใกล้จะเบิดแล้วล่ะครับ เข้าไปอยู่บ่นี่ บ่แม่นดอกมั้ง <laughs> มนเข้าไปโพดโพ
มันจะไปชมข้างหน้าก็แท้
ว่าแต่ตกบ่แห้งเด้ ไปเฮา ทางผมเพิ่นก็ฮอกตะลงมาครับเพิ่นมาใส่หม้อง ช่วงแลง <laughs> ตากฝนนำกัน ไปใส่มาใส่ก็จะมักนั่งตักนี่แหละครับ <laughs> ให้ไปอยู่ จั่งหนึ่งนี่บ่อยู่ นั่งตักเราอย่างเดียว
เดี๋ยว
ครับ โอ้ยว่าจะกลับแล้วครับบัดทีนี้กลับมาพ้อมันกิน ใหญ่เลยล่ะตัวนี้ บ่เอาก็บ่ได้โอ้ฝนเซาพอดีพ่อป๊าดดึงบ่ขึ้นเลย โอ้สวยอยู่ โอ้โห เซาเด้อฝนเด้อ โอเค มาเพิ่มอยู่ พอดีฝนเซาโอ้ <laughs>
เจ้ายามเบ็ดเท่าใดบ่ล่ะ
น้ำท่วมเด้อ
มาท่วมที่
อิหยังคือดิ้นจั่งซั้นโอ้ไปพันโอ้ ป๊าด <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ หนีฝนกลับมาแบบเร็วๆ ปลาถูกหลายตัวเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ผม 2 ตัวโลตัว <laughs>
โอ้โห มาครับป๊าดโธ่ปลามีแต่ไซส์สวยๆ โอ้ อีกแล้วครับ
บังใช้กันเด้อ
มา ฟึบโอ้ แต่ละตัวสวยๆทั้งนั้น
ปวดไหปวดไหต้องจม
เด้อ
นี่เหรอ นิดนิดนี่
ไปแล้วโอ้ กินดีเว้ยแถวนี้ ปลาน้อย
ยังเกิดอยู่ซ้ำนี่
ก็บ่น้อยดอกวะโอ้
ได้เห็นไกลๆที่น้อย
มันดิ้นเมื่อยเนาะ มันบ่ดิ้นแรงอะนะเลยว่าน้อย
ซ้ำนี่มันงาม อ๋อประคองไว้
ขาจ้อยเลย <laughs> เออ โอ้หมานคักครับมื้อนี้ นี่ครับ สุดยอดเลย โอ้แถวนี้ใส่ กำลังงามเลยปลา
เรือบ่เข้ามา กดก็บ่ได้
<laughs> เรือคุมยากจั่งซี้ล่ะ
มันสิได้ น้อยส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วอยู่เนาะ
ตัวงามแล้วนี่บ่น้อยเดะนี่ ถูกเบ็ดนี่ดึงปึ๊กปักปึ๊กปัก กดดุน
ในยันสามสูบบ่เบิด
เอาอีกแล้วครับ
ของแท้เดะ
<laughs> กลับมาก็กินคือเก่า โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆบัดกินช่วงหลังช่วงดึกๆนี่พอ โอ้ โอ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวบ่คันเห็นตัวอยู่เดะนี่ ป๊าดตัวนี้ อย่างใหญ่เลยพ่อ โอ้ ใหญ่กว่าหมู่เลย โอ้โห กินเบิดคืนแท้แน่นอนนี่ถ้าเกิดเราใส่อยู่นี่ เพราะว่าก็จะพอแล้วยาม ขึ้นมาก็รอบสุดท้ายแล้ว เอาละทีนี้ <laughs> ต่อเนื่องกันได้กับตัวใหญ่ๆตัวนั้น ไป ขึ้นไปเบิ่งปลารวมเทิงพู้นล่ะเนาะ เบ็ดเรายามเบิดแล้วครับ มันควันไฟบ่พ่อ หรืออายหมอก
ไม่ใช่
มันไฟเนาะ ฮอดบ้านแล้วครับเบิ่งปลาเรา โอ้ยโอ้ย
โอ้แต่
โอ้นี่ จับเบิ่งเอาพ่อตัวใหญ่ใหญ่สุดตัวใด นี่เนาะ โอ้ แล้วมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
2 โลกว่า กว่าเลย ใช่
ยอดมัน
2 ตัวโลเลย
เหรอ
ตัวละ5 ขีด
2 ตัวโลเลย หนักเติบ
หมดเหลือง